สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะลูกนะคะ ต่อจากเมื่อสักครู่นะคะลูกอธิบายค้างไว้นะคะ อ่าทบทวนใช่ไหมลูกสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมแล้วก็ทรงกระบอกแล้วก็กลวยนะคะลูกเมื่อสักครู่ถึงทรงกระบอกใช่ไหมคะลูกที่บอกว่าด้านข้างมีลักษณะผิวเรียบใช่ไหมคะส่วนด้านอ่าด้านหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นลักษณะของวงกลมใช่ไหมลูกมีสองด้านนะคะ อ่าอย่างเช่นกระบอกน้ำนะคะ กระปุกออมสินใช่ไหมลูกอ่ากล่องคุกกี้นะคะแล้วก็กลวยลักษณะกลวยนะคะลูกปลายด้านหนึ่งจะแหลมใช่ไหมคะส่วนด้านด้านด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของวงกลมนะคะลูกอ่าอันนี้คือลักษณะของกลวยนะคะอ่ะคราวนี้ ต่อนะคะลูกคุณครูนุชจะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกนะคะอ่าแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกเตรียมมาหรือยังนะคะลูก วันที่หนึ่งไปเลยนะ วันที่หนึ่งค่ะลูกเขาบอกว่า ให้เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกและกรวยนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอหรือยังพร้อมหรือยัง คราวนี้เรามาดูลูกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่จะเป็นแบบนี้นะคะสี่เหลี่ยมมุมฉากอะไรที่เป็นลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมมุมฉากคะลูก อันนี้เด็กเห็นหรือยัง อ่ะเห็นแล้วเนาะอันไหนลูกอันที่หนึ่งสองสาม ภาพที่ หนึ่งนั่นเองอ่ะเด็กๆวงกลมลงไปเลยค่ะวงกลมเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะลูกเมาส์คุณครูทำไม เป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะเด็กๆวงกลมลงไปเลยค่ะลูกนะคะ อ่าได้หรือยังวงกลมหรือยัง ต่อไป ตรงนี้นะคะลูกภาพที่สองทรงกลม อ่าสิ่งของใดที่เป็นลักษณะของทรงกลมคะลูก เจอยังเจอยังเจอหรือยัง อ่าถ้าเจอแล้วเด็กๆวงกลมลงไปเลยนะคะอ่าคุณครูได้แล้วอ่ะนี่นะ แล้วก็เป็นส้มใช่ไหมลูกที่เป็นลักษณะของทรงกลมใช่ไหมคะเยี่ยมมากค่ะ อ่ะอันนี้ต่อไป นะคะ ข้อต่อไป อ่า สิ่งของใด นะคะลูกที่เป็นทรงกระบอกอ่าทรงกระบอกค่ะลูกทรงกระบอก อยู่ไหนทรงกระบอก อันไหนลูกที่เป็นทรงกระบอก เจอยังเจอยัง อ่าอันที่สองใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆวงกลมลงไปค่ะอันที่สองนะคะนี่ กระบอกน้ำดื่มใช่ไหมลูกนะคะที่เราพกมาโรงเรียนเนาะต่อไปค่ะกรวย อันไหนที่เป็นกรวยลูกกรวยคือด้านหนึ่ง จะปลายแหลมใช่ไหมคะ อ่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นกว้างๆเป็นลักษณะคล้ายๆวงกลมนะคะลูกอ่าอันนี้ใช่ไหม นี่เนาะนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วคนเก่งไปต่อเลยนะคะลูก คราวนี้จะเป็นแบบฝึกหัดต่อไปหน้าที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ แบบฝึกหัดหน้าสิบเจ็ดแล้วเขาบอกว่า อ่าให้นักเรียน วงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก อันไหนอะที่ไม่เหมือนเพื่อนเลยแตกต่างจากพวกเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกัน อันแรกจะเป็นเอ่อกล่องใช่ไหมลูก นะคะกล่องเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องสีใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เป็นอันนี้เป็นเหมือนกระบอกน้ำเนาะนะคะแล้วก็จะเป็นกล่องดินสออันไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนลูก แตกต่างจากเพื่อน อ่าอันนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นลักษณะของ ทรงกระบอกใช่ไหมลูกแต่อันอื่นคือเป็นสี่เหลี่ยมอ่ามุมฉากใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องเนาะต่อไปค่ะลูก เด็กดูซิอะไรไม่เหมือนเพื่อน อ่าดูด้วยตาก็รู้ใช่ไหมลูกอ่าคือตู้เย็นนั่นเองนะคะลูกเพราะว่าตู้เย็นเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เหลือเป็นวงกลมนะคะ อ่าถ้างั้นไปต่อแล้วนะ ไปต่อเลยอ่าดูข้อต่อไปนะคะลูก อะไร ที่แตกต่างจากพวก อะไรที่แตกต่างจากพวกคะ อ่ะ อันไหนลูกอันไหนอันไหน เอ๊ะอันไหนอ่ะที่ไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ อ่า กล่องของขวัญนะคะเพราะว่ากล่องของขวัญเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่อ่าอย่างอื่นใช่ไหมลูกจะเป็นลักษณะของทรงกระบอกนะคะ อ่าคราวนี้มาดูภาพต่อไป อะไรไม่เหมือนเพื่อนแตกต่างจากเพื่อน ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเจอหรือยังคะ โอ้โหเยี่ยมมากเป็นโคนไอศกรีมใช่ไหมคะลูกนะคะจะเป็นลักษณะของ กรวยใช่ไหมคะเยี่ยมมากเลยค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ยลูก เสร็จแล้วคราวนี้เด็กๆไปดูหน้าต่อไปนะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบแปดเลยนะคะลูกอ่าทำแบบฝึกหัดอีกนิดเดียวนะคะ หน้าที่สิบแปดนะคะลูก อ้าวลบไม่ได้เดี๋ยวนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบแปดนะคะ หน้านี้เด็กๆดูนะลูก ในนี้จะมีภาพนะคะจะมีภาพอยู่ในนี้อ่าเป็นภาพห้องใช่ไหมลูกนะคะมีเด็กผู้หญิงอยู่แล้วก็มีของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะอยู่ในห้องนี้นะคะลูกคราวนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะซึ่งคำตอบจะ อยู่ด้านล่างนะคะลูกอ่าแต่คุณครูนุชจะอยู่คนละหน้านะอยู่คนละหน้าสไลด์นะคะอ้าวคราวนี้เด็กๆมาดูนะ คำถามที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่าสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่รูป คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะเด็กๆดูนะลูกอะไรที่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมมุมฉากบ้าง อะไรลูก มีอะไรบ้างคะ มี มีอะไรมีอะไรอะไรอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีกล่องนี้ใช่ไหมลูกมีกล่องใช่ไหมอ่านี่นะสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่าอันนี้ใช่ไหมลูกกล่องนี้ใช่ไหม นะคะแล้วก็มี ชั้นใช่ไหมลูกอ่าชั้นนี้นะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกลูก หมดหรือยังสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่ไง นะคะ สรุปว่าที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากมีอยู่กี่ภาพลูกมีอยู่กี่รูป มีอยู่สามรูปนะคะเด็กๆเขียนหมายเลขสามลงไปเขียนเลขสามลงไป เขียนเลขสามลงไปนะคะลูก ข้อที่หนึ่งเขียนเลขสามลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตลบก่อน นะคะลูก แป๊บหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นเลขสามนะคะลูก เลขสามเด็กๆเขียนเลขสามลงไปเลยนะคะ มีอยู่สามรูปนะคะลูกอ่าขอเพิ่มตัวอักษรขนาดใหญ่นิดนึงเด็กๆจะได้มองได้ชัดเจนนะคะ อ่ามีอยู่สามรูปนะ แล้วคราวนี้ต่อไปค่ะลูกเขาถามว่าสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอก คล้ายทรงกระบอกเอ๊ะเด็กๆดูซิทรงกระบอกเป็นยังไงอะ จะมีลักษณะกลมๆอยู่สองด้านใช่ไหมลูกอะไรบ้างเอ่ย อะไรบ้างเอ่ย ทรงกระบอกจะมีอยู่กี่รูปคะลูก อ่ามี เดี๋ยวเราช่วยกันนับซิช่วยกันดูนะ นะคะว่าจะมีอะไรบ้าง อันไหนลูกทรงกระบอกอันนี้ใช่ไหม หนึ่ง อะไรอีกลูก อันนี้ไงนี่ไงสีนี่ไง สามอะไรนะ ได้สี่แล้วนะ หนึ่งสองสามสี่อ้าวแล้วอะไรอีกนี่ไงแก้วแจกันดอกไม้ไงคะลูกรวมกันเป็นเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่และห้าใช่ไหมลูกอ่า ได้ห้านะคะทรงกระบอกจะมีอยู่ทั้งหมดห้าอันนะคะห้ารูปห้าภาพนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนห้าลงไป ในช่องที่สองนะคะลูก คำตอบที่สองคือห้านะคะ ตรงนี้คือห้านะคะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ และข้อต่อไป ข้อต่อไป ข้อต่อไปถามว่าสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกลม สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมเอ๊ะอะไรนะที่เป็นลักษณะทรงกลมเนี่ยอ่ะพวกเรามาดูซิอะไรกลมๆลูกมีอยู่กี่อัน มีนี่ไงลูกโลกใช่ไหมลูกลูกโลกกับ อ่าลูก ลูกบอลใช่ไหมลูกนะคะกลมๆนี้มีอยู่สองอันนะคะมีสองรูปเด็กๆเขียนเลขสองลงไป เขียนจำนวนสองลงตรงนี้ค่ะ นะคะ และสุดท้ายสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกลวยคล้ายกลวยกลวยอยู่ไหนกลวยเป็นลักษณะอย่างไร เห็นหรือยัง เห็นหรือยังลูกปลายหนึ่งแหลมๆนะคะ นี่ไงโคมไฟใช่ไหมลูกแล้วก็หมวกปีใหม่ใช่ไหมคะฉะนั้นมีอยู่กี่รูปคะลูกทรงกลวย มีสองนะคะอ่ามีสองเด็กๆเขียนสองลงไปนะคะลูก เรียบร้อยหรือยัง นะคะอ่าวันนี้คุณครูนุชจะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดนะคะสามหน้าแค่นี้นะคะลูกนะคะเดี๋ยวเราจะทบทวนใหม่อาจจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะมาดูรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีนะคะลูกถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะให้กลับไปดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งจากวิดีโอนะคะลูกนะคะ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ